สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว อะไรรูบิกอะไรสักอย่าง
<laughs> Spin รูบิก
สปินรูบิกนะครับ
หลังจากที่เราเล่นรูบิก
ธรรมดาไปแล้ว
ธรรมดานั้นกี่เขาเรียกกี่อันนะครับ6
4x4
4 คูณ 4ใช่ไหม
เอ้ย 3x3
3 คูณ 3ใช่ไหม อันนี้เราก็ไปพบเจอ
รูบิกแบบใหม่
Spin รูบิก ซึ่งเป็นรูบิกทรงกระบอกนะครับทำมาจากไม้ ซื้อที่ไหนครับอันนี้
ซื้อที่ตลาดโต้รุ่งนะครับ หรือตลาดหัวหิน
ปีที่แล้วก็ไปเดิน
ใช่ ปีนี้ก็ไป
แต่ก็ไม่ได้ซื้อ ปีนี้ก็คิดว่าลองซื้อมาดูว่าจะทำได้หรือไม่
ปีนี้ไปซื้อ เราก็เลยลองซื้อมาครับ
ตอนซื้อนี่คุณลุงว่าไงบ้างที่ขายเขาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่ารูบิกอะไรนะ รูบิก มันไม่ใช่รูบิกอะดูจากข้างในนะเป็นวงกลม มันไม่ใช่รูบิกนะ แต่มันเหมือนหีมุนเหมือนกัน
วิธ โอเค วิธีการแก้ปัญหานี้คือการทำให้มันเรียงสีใช่ไหม
สีเดียวกัน
อุ้ย เรียงสีใช่ไหมว่ามีสี
ใช่สี
ตรงแนวกันแดงก็คือแดงหนึ่งแถว เหลืองหนึ่งแถวใช่ไหมเขียวหนึ่งแถวสีฟ้าหนึ่งแถวใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
ตอนนี้เราทำให้มันพังกันแล้วใช่ไหมครับก็คือมันจะ
ใช่
ไม่เรียงสีเดี๋ยวเรา
จะมาทำ
จะมาทำให้ดูนะครับ ก็เริ่มทำกันเลยครับ
โอเค
เราทำไปก็คุยไปด้วย
ครับ
นะครับ วิธีการทำเป็นไงบ้างครับอธิบายให้ฟังหน่อย
วิธีการทำก็ต้องหาช่องแล้วก็ใส่มันเข้าไป
พูดดังนิดนึงครับ
แล้วก็ หาช่องแล้วก็ใส่มันเข้าไป แล้วก็หาช่อง หาช่อง หาช่อง อย่างนี้นะครับ ฮ่าฮ่า อันดับดูข้างล่างก่อนอันดับแรก ดูว่าสีมันครบไหมมันครบสีไหม
ดูตรงไหนครับ
ดูตรงไออันล่างสุดก็คือตรงนี้ สี่อันมันจะมีสี่อัน แต่เนี่ยต้องใช้สมาธิอย่างสูงนะครับ
อันนี้ก็ดีนะน่าเป็นงานฝีมือจากคนไทยผลิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ช่วย งานฝีมือธุรกิจไทยด้วย ตอนที่ซื้อก็มีโอกาสได้ลองหลายๆอย่าง
อย่าง
นะครับ
แต่อันนี้ที่ร้าน ตอนไปลองก็แบบทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำได้ แล้วก็กลับมาที่บ้านก็ทำได้ครับ
พอแค่เดินออกจากร้านไม่กี่ก้าวเดินออกมาทำไปทำไปทำได้ใช่ไหมครับ
ทำเสร็จเลยครับ
ก็กะว่าจะไปคืนร้านเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> เกรงใจคุณลุง ก็เลยซื้อมาแล้วก็ต้องทำไป ก็เลยจะมาลองรีวิวมาให้ดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรียงได้กี่แถวแล้วครับตอนนี้
ทุกแถวครับ ทุกแถวเลยครับ
ฮะตอนนี้ทุกแถวมาแล้วเหรอไม่เร็วจังอะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอเฮ้ย Amazing สีฟ้านะครับได้ สีแดงได้นะครับผ่านแล้วก็สี เขียวนะครับ ช่วยหน่อยครับพอดีมันมือเดียว
สีเขียว
สีเขียวแล้วก็สีเหลืองโอ้โหสุดยอด มีทั้งหมดกี่สีครับ
สี่
สี่สีทำนี่ยากไหมครับบอกเคล็ดลับนิดนึง
สบายสบายสบาย
อ่าฮะ จะยากตอนไหนบ้าง
เคล็ดลับ ยากตอนที่ทำ3ตัวแรกอะเพราะมันไม่มีเคล็ดลับเหมือนรูบิกอะรูบิกมันจะมีสูตรใช่ไหมอันนั้นไม่มีสูตร
ครับ ไม่มีสูตรเหรอครับ
ใช่ครับต้องใช้ดูเอาเอง
อ๋อ
ต้องใช้เทคนิคของตัวเอง
โอเคแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมานะครับกับร้าน คุณลุงก็คือ
โอเทโล
Othello นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่รู้จัก Othello เล่นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มาเล่น ให้พ่อสอนนะครับ
โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเป็นละเริ่มเชี่ยวละ
ใช่
ก็สนุกดีเป็นเกมกระดานทำให้เด็กไม่ต้องอยู่กับหน้าจอมือถือมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้อุดหนุนสินค้าไทยด้วย ทั้งหมดนี้ก็ซื้อ2ชิ้นนี้ก็ซื้อมาในราคา300เท่าไหร่ครับ350 บาทปะ
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณ350 บาท ตอนแรกบอกมาราคา400 บาทนะครับก็ต่อราคานิดนึง อันนี้ก็ทำมาจากไม้นะครับมี2ด้าน นะครับด้านหนึ่งสีเขียว ด้านหนึ่งสีเหลืองนะครับ ก็เป็นเกมกระดานสนุกสนุก กันนะครับอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยว example ให้ดูหน่อยตัวอย่างการเล่น
เรียง
นะครับวิธีเริ่มนะครับ ก็จะวาง สีเหลือง2ตัวสีเขียว2ตัว
สลับด้านกัน
สลับด้านในมุมทะแยงกันนะครับ
ในตรงกลางเขาจะมีสีดำมาให้
ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ สมมุติใครสีอะไรครับ
ท่านขอเป็นสีเหลืองแล้วกัน
สีเหลืองอ่ะวางเลยครับผม
ครับ วางนี้ หนีบ2อันนี้ก็ได้กิน1อันนะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้วางสีเขียวตรงนี้
ก็ได้กิน
โอเค
แล้วก็วาง เล่นเพลินเลยครับ
เล่นเพลินแล้วเดี๋ยว วางอ้าวอันนี้กินกี่แนว2แนวนะครับคือแนวตรงและแนวทะแยงนะครับโอ้โห
โอเค
มีการวางโดยไม่ได้กินด้วยครับอันนี้ได้กินนะครับ มันครับตอนนี้
แล้วก็วางโดยได้กิน3 ตัวครับ
โอ้โหกินยาวครับตอนนี้ เป็นการวางแผนที่โหดร้ายมาก นี่ครับ เปลี่ยนให้หน่อยครับเปลี่ยนให้หน่อยครับว่ายเปลี่ยนให้หน่อยครับ
ตรงนี้ครับ เอา เอาใหม่
เปลี่ยนให้หน่อยครับ
แล้วก็อันนี้วางตรงนี้
อ๋อกินอีก ยึดครองด้านพื้นที่ด้านข้างไปแล้วครับ1อัน อ่ะวางตรงนี้เปลี่ยน2อันครับก็คือแนวตรงและแนวทะแยงครับ
อันนี้ครับเปลี่ยน3 อันครับ
โอ้โห โดนอีก
ส่วน
โอเคขอชิดขอบบ้าง ฟรึบ
ได้ดิ
ครับ
อุ้ย
มาเกมนี้ใครชนะครับตอนนี้ มันมากครับตอนนี้ นี่ครับในแนวเดียวครับ
ได้2แนว
สองแนวโอเคสองแนวดีมาก อ้าวไม่มีแนวแล้วเนี่ย ที่ขอยึด
วางผิด
อ้าว
ไม่ได้วางนั้นก็ได้อุ้ย
อุ้ยมันแน่นอ่ะ คือไม้บางอันมันจะหนาเกินไปมันจะใส่ไม่ค่อยได้นิดหนึ่งเป็น error ก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส
ทำวางตรงนี้นะ
ครับ
วางตรงนี้แน่นอนไทย
เป็นงานฝีมือก็อย่างนี้ครับ handmade ตาใครครับ
ตาปลา
โอ้โหอะไรเนี่ยเริ่มแน่นแล้ว นี้ก็ได้
เห็นบิ๊กวางตัวก็แน่น
แน่น เฮ้ยตรงนี้เปลี่ยนไหมตรงนี้เปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยน
ได้นะเยี่ยม
แถบครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เป็นการวางแผนที่โหดร้ายมากครับตอนนี้ อุ้ยแน่นอีกแล้ว วางมาเลย
ไม่ได้ตัวไหนเลยนี่
ครับ
มีแผนเหรอ
คงงั้นครับ
มีแผนเลยเนี่ย
ยังไม่มีแผนอะไรในหัวครับ <laughs> วางไปก่อนครับ โอ้โหกินยังไงครับเนี่ย โอ้โหจะเปลี่ยนสีในรอบเดียวปริง
โอ้โห
ขอเปลี่ยนรอบในก่อน
ไหนบอกไม่มีแผนมีแผนเต็มๆเลย
ก่อนเปลี่ยนรอบนอก
แล้วค่อยเปลี่ยนรอบนี้
อ่ะยึดมุมได้แล้วแปลว
อ่ะยึดได้ตรงนี้ได้แล้ว
เอาทำไมไม่เปลี่ยนให้ผมล่ะครับ
จุดมุมครับ
ต้องวาง เป็นการวางที่รวดเร็ว มากๆ เป็นการวางผ่านจอโทรศัพท์มือถือซะด้วย
เหมือนจะใส่ไม่เข้า
วางไงเนี่ย
ลองนี้ใช่ไหม
ยังเลยครับยังอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อุ้ยแน่นอีกแล้ว ได้3แนวครับ3แนว สนุกดีนะครับอันนี้ก็ ใส่เม็ดฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ครับสนุกดี
เล่นแล้วเพลินเลยลืมมาเลยว่ารีวิวอยู่เนี่ย
<laughs>
คิดว่าเล่นกันเองอยู่ตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้สีเหลืองได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งครับตอนนี้
ตกที่นั่งลำบากแล้วครับตอนนี้สีเขียวตกที่นั่งลำบากเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องวางไหนดีเนี่ย เข้ามุมไปเลยดีกว่า
ตรงนี้ไปเลยดีกว่า
โอเคเราจัดหนักไป
โอ้โห ตอนนี้ก็จะ
เป็นการเรียกสมาชิกเข้ามานะครับเป็นเครือข่ายสีเขียวนะครับ
น้อยครับ อุ้ย แล้วเราก็ ตรงนี้ อุ้ย
นี่เดี๋ยวขอเล่นก่อนนะครับเพราะว่านี้ เดี๋ยวมารีวิวในส่วนของสินค้าตัวอื่นก่อนเพราะว่าตอนนี้
ครับ
มันนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งทำเละนะครับเดี๋ยวเล่นต่อนะครับ
<laughs> เล่นเพลินแล้วครับ ครับ
สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับสินค้า ของเล่นไม้ที่ได้มา
ก็สนุกดีนะครับชอบ
ชอบไหมครับ อยู่บนรถก็สามารถเล่นได้
ใช่ครับ
ชอบอันไหนมากกว่ากันครับตอนนี้คะแนนเป็นไงบ้างครับ
อันนี้เล่นคนเดียวได้เหมือนรูบิกนะครับอันนี้เล่นหลายคนเล่นกับเพื่อน ก็แล้วแต่คนจะว่าชอบว่าจะเล่นกี่คนนะครับอันนี้เล่นคนเดียวอันนี้เล่น2คนหรือ3ครับ
เทียบ
แต่วันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
มีเพื่อนคนไหนเล่นก็คอมเมนต์มาได้นะ
ครับ
เป็นของเล่นไม้
ของเล่นเก่า
ของเล่นไม้แปลกๆดี สนุกด้วย